ตลอดหลายชั่วโมงเขาแกล้งทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นพูดคุยกับพ่อตาทำอาหารเย็นให้ลูกๆแล้วพาเด็กๆเข้านอน แต่ที่ชั้นใต้ดินของบ้านผมสีบลอนด์ของภรรยาเขากำลังโผล่ออกมาจากถุงขยะสีดำอยู่แล้ว เมื่อ KristinaZoksimovich KristinaZoksimovich อายุ สิบหก ปีถูกแมวมองเห็นบนถนนในเมืองบาเซลประเทศสวิตเซอร์แลนด์เธอไม่เคยคิดเลยว่าช่วงเวลาง่ายๆนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล สี่ปีต่อมาเธอเข้าสู่รอบสุดท้ายของการประกวดมิสสวิตเซอร์แลนด์และคว้าตำแหน่งมิสนอร์ทสวิตเซอร์แลนด์ปี สองพันเจ็ด ถึงแม้จะไม่ได้มงกุฎใหญ่แต่เธอบอกว่านี่คือประสบการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตและในปีเดียวกันนั้นเธอก่อตั้งแคทวโค้ดบริษัทที่ปรึกษาช่วยให้ผู้หญิงมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เธอเคยให้สัมภาษณ์ว่าช่วงนั้นมีคนมาถามฉันบ่อยมากว่าต้องเดินบนเวทีให้สวยอย่างไร หนึ่งในลูกค้าที่มีชื่อเสียงของเธอคือโดมินิกเรนดิกซึ่งคริสติน่าได้โค้ชให้เธอคว้ามงกุฎมิสสวิตเซอร์แลนด์ปี สองพันสิบสาม นอกจากธุรกิจโค้ชคริสติน่ายังทำงานด้าน ไอ ที Recruitment ให้กับ Google และบริษัทออริด้วย และที่นั่นเองที่เธอได้พบกับมาร์ครีบิน มาร์ครีบิน มาร์ครีบินให้ภาพลักษณ์ของสามีและคุณพ่อที่สมบูรณ์แบบเขามาจากครอบครัวร่ำรวยมีงานดีบ้านใหญ่และยังเป็นอาสาสมัครลูกเสือ งานแต่งงานของทั้งคู่ในเดือนสิงหาคม สองพันสิบเจ็ด ดูเหมือนเทพนิยาย พวกเขาย้ายเข้าบ้านกึ่งเดี่ยวหลังใหญ่ในย่านคนรวยใกล้บาเซลดูเป็นบ้านที่คู่รักประสบความสำเร็จใช้เลี้ยงลูก ความภูมิใจที่สุดของคริสติน่าคือลูกสาวสองคนที่เกิดห่างกันเพียง สิบเจ็ด เดือน ปี สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด โพสต์ในอินสตาแกรมของเธอแสดงภาพผู้หญิงที่มีครบทุกอย่าง ธุรกิจที่รุ่ง ครอบครัวที่สวยงาม และสไตล์จากหาดฮาวายไปจนถึงลานสกีสวิต สำหรับโลกภายนอกคริสติน่ากับมาร์คคือ ครอบครัวสมบูรณ์แบบแบบสวิสสมัยใหม่ที่ทุกคนอิจฉา แต่ความสมบูรณ์แบบที่ดูดีเกินจริงมักซ่อนความมืดมนที่สุดไว้ เพื่อนสนิทที่ให้สัมภาษณ์เดลี่เมลบอกว่า ตอนแรกเธอรักเขามากจริงๆแต่ฉันแปลกใจที่เธอคบเขาคนนี้เพราะเขาไม่เหมาะกับเธอเลยเขาดูเป็นคนเก็บตัวมากวิจารณ์เก่งและบางครั้งก็หยิ่งยโส คำวิจารณ์เล็กๆค่อยๆกลายเป็นสิ่งน่าสะพรึงกลัว คริสติน่าแต่งงานกับฆาตกรโดยไม่รู้ตัวเธอปล่อยไซโคพาธคนนั้นอยู่บ้านกับลูกๆคนเดียว เขาเหยียดหยามเธอทั้งท่าทางคำพูดและน้ำเสียงแม้แต่ในงานวันเกิดเด็กเขาก็ใส่หูฟังเพลงแยกตัวจากทุกคน มาร์คซ่อนความเป็นไซโคพาธเย็นชาไว้เบื้องหลังรอยยิ้ม เขาใช้คำวิจารณ์ปลอมตัวเป็นความห่วงใยคำสั่งปลอมตัวเป็นความรัก คริสติน่าเป็นคนไม่ชอบพูดลบเรื่องสามีทำให้เพื่อนๆไม่รู้เลยว่าเกิดอะไร จนกระทั่ง สิบสอง เดือนสุดท้ายเธอเริ่มเล่าให้เพื่อนฟังแสดงว่าเธอสิ้นหวังขนาดไหน เธอพยายามไปคู่บำบัดแต่มาร์คจะเดินออกจากห้องกลางคันหรือไม่ไปเลย เหตุการณ์ที่บันทึกไว้ชัดที่สุดคือวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ตำรวจถูกเรียกมาที่บ้านเพราะมีรอยบีบคอชัดเจนบนคอคริสติน่า แต่แม้หลังเหตุการณ์นั้นมาร์คยังข่มขู่เธอต่อไป เพื่อนเล่าว่าเธอบอกฉันว่าเคยเรียกตำรวจครั้งหนึ่งแต่ไม่ยอมเล่ารายละเอียดแค่บอกว่าเขาทำรุนแรงและขู่เธอว่าถ้าเรียกตำรวจอีกเขาจะพลิกเกม และเธอจะได้เห็นดีกัน เขายังติดเหล้าและยาเสพติดเธอจับได้สองครั้งว่าเขาสูบกัญชาในห้องเก็บของชั้นใต้ดิน ความรุนแรงของมาร์คไม่ได้เริ่มที่คริสติน่าแฟนเก่าคนหนึ่งเคยแจ้งความว่าเขาบีบคอแล้วกระแทกหัวเธอเข้ากำแพง ในช่วงหลายเดือนสุดท้ายคริสติน่ารู้แล้วว่าชีวิตเธอตกอยู่ในอันตราย คนใกล้ชิดเล่าให้ ยี่สิบ เมนูทนฟังว่าเธออยากหย่าแต่กลัวเขา การออกจากความสัมพันธ์ที่มีความรุนแรงคือช่วงที่อันตรายที่สุดทางสถิติ เธอเริ่มวางแผนหนีอย่างลับๆปรึกษาทนายเรื่องการหย่าและสิทธิปกครองบุตร แต่ทุกก้าวที่เธอเดินมาร์กยิ่งขู่หนักขึ้น เขามาจากครอบครัวรวยมีเส้นสายการเมือง ส่วนพ่อแม่คริสตินาเป็นชนชั้นกลาง พ่อแม่เธอสู้ทนายราคาแพงของบ้านเขายังไงไหว มาร์คเคยวางแผนจะใช้สารเคมีละลายร่างเธอให้หายไปในอากาศแล้วแกล้งทำเป็นเธอทิ้งลูกหนีไปเองเพราะทนไม่ไหว แผนของเขาคือทำให้คริสติน่าหายตัวไปจากโลกนี้อย่างสิ้นเชิง เพียงสี่สัปดาห์ก่อนถูกฆ่าเธอยังโพสต์รูปทริปคู่รักในอินสตาแกรมดูโรแมนติก แต่จริงๆอาจเป็นความพยายามครั้งสุดท้ายของมาร์คในการควบคุมภาพลักษณ์ขณะที่เขาวางแผนฆาตกรรมอยู่ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ เริ่มต้นเหมือนวันธรรมดา คริสติน่าตื่นเช้าเตรียมตัวพาลูกไปอนุบาลแล้วจะไปทำงานโค้ช แต่บ่ายวันนั้นเธอไม่ไปรับลูกตามนัด เนอร์เซอรี่โทรหาพ่อแม่เธอเพราะติดต่อไม่ได้ พ่อแม่รู้ทันทีว่ามีอะไรผิดปกติ คริสติน่าไม่เคยหายตัวแบบนี้ พวกเขารีบไปที่บ้านมาร์คอ้างว่าไม่รู้ว่าเธอไปไหน เขายังทำเป็นใจดีเสนอเครื่องดื่มให้พ่อตาทำอาหารเย็นให้หลานและพาหลานเข้านอน เพื่อนครอบครัวเล่าให้เมลออนไลน์ฟังว่า เขาสวมบทสามีเป็นห่วง และพ่อที่ดีหลายชั่วโมงแชทกับพ่อตาทำอาหารกล่อมเด็กนอน เป็นการแสดงที่สมบูรณ์แบบของไซโคพาธ เมื่อแม่คริสติน่าจะแจ้งคนหายมาร์คถึงกับวางสายโทรศัพท์ไม่ให้แจ้ง สุดท้ายพ่อคริสติน่าบอกว่าผมจะค้นบ้านเอง เขาค้นทุกห้องจนลงไปที่ห้องซักรีดชั้นใต้ดินที่เหมือนบังเกอร์ แล้วเห็นผมสีบลอนด์โผล่ออกมาจากถุงขยะสีดำ เขาสั่นเทิ้มเปิดถุงแล้วเห็นลูกสาวอยู่ในสภาพน่าสยดสยอง เขาวิ่งออกจากบ้านร้องโหยหวนกลางถนน จนคนขับรถผ่านมาช่วยโทรแจ้งตำรวจ ผลชันสูตรเผยว่าคริสติน่าถูกบีบคอจนตายก่อนที่มาร์กจะใช้เลื่อยไฟฟ้ามีดและกรรไกรตัดแต่งพุ่มไม้ตัดร่างเธอในห้องซักรีดนั้น เขายังพยายามซ่อนโทรศัพท์ของเธอโดยวางไว้ในรถส่งของ เมื่อพ่อเธอกลับมาที่บ้านมาร์กหน้าซีด เพราะคงไม่คิดว่ามีคนจะเจอ เขาถูกจับกุมทันทีโดยไม่แสดงอารมณ์ใดๆเลยแถมยังพูดกับแม่ยายว่า ผมคิดว่าคุณจะแวะมาแป๊บเดียว เพื่อนครอบครัวถามว่าต้องใจดำขนาดไหนถึงไม่แสดงความรู้สึกอะไรเลย ตอนแรกเขาอ้างป้องกันตัวแต่เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ เขาสารภาพเมื่อหลักฐานพิสูจน์ว่าเป็นการฆาตกรรมที่มีการวางแผน ศาลจิตวิทยาประเมินว่าเขามีพลังอาชญากรรมสูงมาก ขาดความเห็นอกเห็นใจและเลือดเย็นอย่างยิ่ง สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ศาลสูงสุดปฏิเสธคำร้องปล่อยตัวชั่วคราวของเขา แต่ความโหดร้ายยังไม่จบครอบครัวมาร์คที่ร่ำรวยกำลังใช้ทนายราคาแพงแย่งสิทธิปกครองลูกสาวทั้งสองจากปู่ย่าตายายที่เป็นชนชั้นกลาง คริสติน่าไม่ใช่แค่พาดหัวข่าว เธอคือผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จนักธุรกิจแม่ที่รักลูกและโค้ชที่ช่วยผู้หญิงนับไม่ถ้วนให้มั่นใจ มาร์ครีบินไม่ได้พรากแค่ชีวิตเธอ เขายังพรากแม่จากลูกสาวสองคนตลอดไปและทำลายความไว้วางใจของทั้งชุมชน ความยุติธรรมอาจเกิดขึ้นในศาล